เป็นส้มสายน้ำผึ้ง
สามารถกักตัวผู้ติดเชื้อโควิด
เอาส้มมาฝากตา
สิบเก้า ซึ่งวันพรุ่งนี้จะนำมาเสริมอีก
แล้วก็ ผัดหมี่มาให้ตานะคะ
ห้าร้อยเตียง โดยจะทำการส่งมอบโรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสาครแฟคทอ
พอกินได้ปะ
กินได้
รี่ ให้จังหวัดสมุทรสาครในวันศุกร์นี้
หวานอยู่เนาะ อมเปรี้ยวหวาน
อืม
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประเมินสถานการณ์โควิด
เนี่ยแต่วิตามินซีหลายดี
สิบเก้า
<laughs>
ส่งผลกระทบทำคนว่างงานเพิ่มขึ้น
แช่ตู้เย็นน่ะพ่อใหญ่
เสนอของงบจากพ
หืม
เดี๋ยวเอาแช่ตู้เย็นมันจะได้เย็นๆมันจะแซ่บ
รกเงินกู้สามร้อยหกสิบหก ล้านบาท รองรับคนว่างงานเข้า
ก็ดีเนี่ย
เออแล้วแต่จะแช่หรือบ่แช่ก็ได้
มาเป็นผู้มีสิทธิ์บัตรทองเพิ่มอีกกว่า
มันแช่มันก็สิเย็นมันก็แซ่บ
แสนสามหมื่นเจ็ดพันคน
แซ่มันต้องกินกลางเว้น
นายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนา
อืมชื่นใจแล้ว
เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชกล่าวว่า
บางหน่วยก็หวานเจี๊ยบบางหน่วยก็อมเปรี้ยวหวาน
ในช่วงสถานการณ์การ
อืม
มันคะกันมากได้บุ
แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งกลายเป็นผู้ว่างงาน
แซ่บป่ะ
ไม่สามารถจ่ายเงินสมทบเข้าระบบประกันสังคมได้ ต้องถูกย้ายมาอยู่ในระบบหลัก
พอกินได้เนาะอมเปรี้ยวหวานอะ
อืมอืมอืม
ประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง
เอาใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่า
โดยข้อมูลฐานทะเบียนผู้มีสิทธิ์บัตรทอง
มันกินกลางเว้นมันจะเย็นเย็นนะมันจะแซ่บ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กินแซ่บกินเย็นเย็นนะแซ่บ
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อันกับข้าวอ่ะใส่ตู้เย็นไว้เด้อผัดหมี่ถุงนึงเด้อ
มีจำนวนผู้มีสิทธิ์บัตรทองเพิ่ม
อืม
เนี่ย
ขึ้น
อืม
ผัดหมี่
เฉลี่ย
นะ
หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยคนต่อเดือน
เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วมื้ออื่นก็เอาอุ่นในใส่หม้อข้าวเอา
สอดคล้องกับข้อมูลผู้ประกันตน
ผัดหมี่
ที่ยอดผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ลดลง
ชื่นใจบ่
ซึ่งสปสช.คาดว่า
ดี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 
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
<laughs>
นี้จะมีผู้เข้าสู่
กินซะ
อืม
ระบบบัตรทองเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน
แซ่บแซ่บไปเลย
คน จึงจำเป็นต้องมีงบประมาณเพิ่มเติม
พอได้ชื่นใจเอาใส่ตู้เย็นไว้มันสิเย็นชื่นใจก็นี่
ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ไปแวะอยู่ไส
ฮะ
เห็นชอบให้จัดสรร
ไปแวะอยู่ไส
บ้านยายรอง
งบประมาณเพิ่มเติมที่รัฐบาลอนุมัติให้ภายใต้พรกกู้เงิน
แวะทุกมื้อทางผ่าน
เพื่อจ่ายเป็นค่าจัด
<laughs> แวะเล่นกับหลาน
การตามสิทธิประโยชน์บัตรทองรองรับประชากรที่จะเข้าสู่กองทุนบัตรทองเพิ่มเป็นเงินสามร้อยหกสิบหกล้าน
อยู่นี่ก็บ่มีคนเล่นนำเด้อเจ้
อืม
บาท
ไปเล่นกับเหลนหน่อยสี่คนพุ่นน่ะ
เป็นการเพิ่มจากงบเหมาจ่ายกองทุนบัตรทองปี
อือหือ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จั่วเจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่พุ่นน่ะสี่คน
ที่จัดสรรไปก่อนหน้านี้แล้ว
ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าครับ
อีกจักหน่วยเด้
รัฐบาลจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้าให้กับประชาชนอย่างรอบคอบ
<laughs> ตาอร่อยใหญ่เลย
โดยใช้เหตุผลทางสาธารณสุข
เอาไว้กินฮ้อนๆ
ตาแซบใหญ่เลย
โดยมีคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย
เวลาหน่วยครึ่งหน่วยเพราะมันชื่นใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีความ
อืม
อืมกินข้าวแลงยังอ่ะ
รู้ความชำนาญ ร่วมกันประเมินสถานการณ์
กินอ่ะ
กินกับหยังเลยมื้อเนี่ย
มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการคำนวณประเทศไทยมี
กินกับมีคือกัน
อามีคือกันอีกอะ
ประชากรหกสิบหกล้านคน
อืม
สิเบื่อบ่ที่นี่
ได้รับวัคซีนคนละสองโดส รวมประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านโดส
เบื่อเบื่อบ่เป็นเนาะ
เพื่อดูแลประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ
บัตรคนจนเขากดได้เพิ่มอีกมีคนบอกยังอ่ะปกติใครไปกดให้
เบื้องต้นจึงได้จัดหาวัคซีนหกสิบล้านโดส ให้แก่กลุ่มที่มีความจำเป็นเร่งด่วน
หืม
ปกติใครไปกดให้บัตรคนจนน่ะ
ก่อน เช่นผู้มีความเสี่ยงเป็นโรคแทรกซ้อน และบุคลากรทางการแพทย์
เออ
อ้าวบ่อิ่มก็กินคันอิ่มอันอิ่มก็ใส่ตู้เย็น
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ไปแล้วที่เนี่ย หาเขาพ่อใหญ่ก่อน ทั้งพูนกับสิหิวที่นี่ทั้งพูนยังบ่ทันได้กิน
โอ้ โอ้ก็ไปอยู่โดนนะห่างเว้ย
<laughs> ไปแล้วโอ้ยหมอมีขนมเยอะพอ หมอกินห้องทองได้อยู่
อืมอืม
ไปแล้วพ่อใหญ่
เออมาไป
ไปแล้วสวัสดีจ้าเดี๋ยวมาหาใหม่